ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ External Channel นะครับ
ผมรีสอนพึ่งยาและคุณเกรียงศักดิ์นินกัดบรรยายในสนามอากาศไม่ค่อยเป็นใจเลยนะครับ
วันนี้เราจะมาอยู่กับ FIFA Online สามนะครับซึ่ง
ใช่เลยครับ เราเองถือว่าโชคดีที่ไม่ต้องบรรยายตากฝนนะครับแต่ว่าจะตกลงมาอย่างหนัก
วันนี้เรามากับ Real Madrid Full Team นะฮะ
กาเรตเบล
หลังจากที่กากมานานฮะ มาใกล้ๆดิเฮ้ย
อิสโก
ยิง
นั่นมันง่ายมากครับสำหรับการป้องกันต้องเป็นลูกเตะมุมแน่นอน
โอ้ย นิดเดียวฮะ ไม่ต้องถามนะผมเล่นกับอะไร ผมเล่นกับบอทนะฮะ บอทระดับสาม เห็นภาพกากเห็นภาพระดับต่ำอย่างนี้ผมปรับเองนะฮะ
เกือบจะร่วงไปแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังขวางเอาไว้ได้ครับ มาตัดบอลได้ทันเวลา คาริมเบนเซม่า คริสเตียโนโรนัลโด สกัดจังหวะนี้รอดพ้นอันตรายครับอ่าได้ฟรีคิกครับ
ฟาวนะฟาว ถ้าเกิดเงียบไปก็ไม่ต้องแปลกใจนะฮะ ใช้สมาธิแบบระดับ
ต้านทานได้ดีครับในจังหวะตัดบอลจังหวะนี้
กรากนะฮะ
คาริมเบนเซม่า ทอมเคฟเฟอรี่เอ่อผู้ตัดสินคนนี้ได้รับคำชมมากพอสมควรเลยนะครับหลังจากที่ปล่อยให้เกมเดินต่อเนื่องครับ
ก็ไม่บ่อยครั้งนะครับที่จะได้เห็นแบบนั้น
ถ้าพูดถึงสนามซานติอาโกเบร์นาบิวนะครับของเรอัลมาดริดนั้นถือว่าเป็นหนึ่งในสุดยอดของสนามฟุตบอลนะครับเราได้บรรยายสนามฟุตบอลแห่งนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมเอามากๆเลยนะครับ
ใช่เลยครับสนามแห่งนี้ถือว่าเป็นสนามของสโมสรที่ได้แชมป์มากที่สุดในโลกนะครับก็คือเรอัลมาดริดนั่นเอง
บล็อกดีมากครับจะเป็นลูกเตะมุมของเรอัลมาดริด
โอ้ย ไกลเลย
นั่นแหละครับจังหวะยิง ปลอดภัยแล้วนะครับเกมรับ โปรแกรมนัดนี้สบายมากสำหรับเรอัลมาดริดครับ เป็นจังหวะยิงที่ดีนะครับแต่ว่าเขาพลาดเป้า
ไม่อยากจะคุย ผมเคยยิงลูกแบบเมื่อกี้เข้า
อิสโกเปเป้หาแล้วครับตอนนี้พวกเขาได้บอล
นะฮะ
เคฟเฟอรี่
จังหวะนี้อิสโก้ได้บอลส่งให้คาริมเบนเซ
จังหวะปะทะนี้ทำได้ดีมากๆเลยครับ
ส่งให้คาริมเบนเซม่า เบนเซม่าวิ่งไปเววิ่งไปกองหลัง กองหลังบอกหยุดหยุดเบนเซม่าบอกไม่หยุด
ผู้ตัดสินให้เรอัลมาดริดได้เตะมุม
กองหลังสกัดออกไปได้ คริสเตียโนโรนัลโดเปิดเปิดมาอย่างนี้ เปิด
เป็นจังหวะเตะมุมของคริสเตียโนโรนัลโด
ออกไปอย่างน่าเสียดาย อย่างวันนี้โดเปิดมาคาริมเบนเซม่าโมงโกปัดได้
คาริมเบนเซม่าเตะมุมเยี่ยมครับป้องกันก็ดีครับ
ฮาเมโรดริเกสซัดเต็มข้อแต่ติด โอ้นี่โค้ชตอนนี้เบียดกับกอง
เรอัลมาดริดก็พยายามครับ
กองหลังกองกลางอยู่นะ
ที่จะสร้างความแตกต่างในเกมนี้
ลามอสเสียบ
สเต็ปเท้าเยี่ยมเลยนะครับคู่แข่งพยายามเสียบครับ
โทนี่โค้ชได้โทนี่โค้ชวิ่งขึ้นมากลางแล้วก็ จะสับไกลยิงซัดเต็มข้อรอเต็มแข้ง
ยิงไม่ดีครับแล้วก็หลุดกรอบด้วย
ฮาเมสโรดริเกส ขึ้นมาอยู่ด้านบน ตอนนี้
อ้าวตัดบอลได้ครับ
กรรมการให้ได้ได้เปรียบ
เบนเทเก้
มาสเคลาโนพยายามวิ่งไล่ เบียด แต่กองหลังดาเช็ดพ่อ ส่งให้การเรตเบลหรือเปล่าไม่ใช่ โทนี่โค้ช
คริสเตียโนโรนัลโดเบล
ส่งให้ โดโดส่งให้การเรตเบล เบลวิ่งไปด้วยความเร็วแสง
เขามาถูกที่แล้วครับ
กองหลังบอกหยุดหยุดหยุด การเรตเบลบอกไม่หยุดพร้อมเชฟข้ามหัวโกแบบง่าย
ใกล้หมดครึ่งแรกแล้วนะครับพวกเขาขึ้นนำคุณวิศักดิ์
ง่ายเลย
พวกเขาน่าจะเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ
โกด่าเช็ดพ่อ
ผลออกมาล่าสุด หนึ่งศูนย์ ครับ คริสเตียโนโรนัลโด เสียงนกหวีดดังหมดครึ่งหลังแรกคุณวีศักดิ์ครับมองเกมนี้ยังไงครับคิดเหมือนผมไหมครับว่าพวกเขาเหนือกว่า
จบครึ่งแรกไป เกมนี้เหนือกว่า
ใช่ครับครองบอลได้ทั่วสนามห่างกันเยอะมากน่าจะปิดเกมได้ไม่ยากลำบากอะไรเลย
ถือว่าสมจริงดิ เปื้อนตูดมาแล้วน่ะ ดูสิ
เอาละครับเรากำลังจะได้เห็นเกมที่ตื่นเต้นในครึ่งเวลาหลังครับแต่ว่าต้องระบายน้ำให้ดีซะก่อนนะครับเพราะว่าฝนยังตกอยู่นะครับไม่มีวี่แววเลยนะครับว่าสภาพอากาศจะดีขึ้นโทนี่ ครอส
ในโทนี่โคสวิ่งติดไตตัสมาที่ตูดนะฮะ ค่อยๆหักหลบไป โทนี่โคสหามุมโทนี่โคสหามุมจะส่งให้เพื่อนหรือเปล่าส่งให้เพื่อนหรือเปล่า
อิสโก้
ล็อกหลบได้หนึ่งโทนี่โคสบอกกูขอยิง
อ้าวเขายิงประตูครับไม่เจองานยากครับผู้รักษาประตูเป็นจังหวะเตะมุมของคริสเตียโนโรนัลโด
ไปนะฮะได้ลูกเตะมุมนะฮะ จังหวะนี้ โดบอกโดบอกไม่ไหวให้คาซิยัสมาเตะไม่ไม่ใช่นะฮะ ให้บราเวนมาเตะนะฮะบราเวนบอกกูขอแล้วกันแล้วนะแล้วก็เปเป้ เหมือนจะได้นะแต่ฮาเมสก็ไม่ได้นะฮะ แต่ตอนนี้ก็มาที่มาเชลาโนมาเชลาโนเสียบืดนะฮะแต่ว่ามาเชลาโนได้บอลนะมาเชลาโนได้บอลส่งให้โดโด
มาเซโล คริสเตียโนโรนัลโด โรนัลโดโชว์สเต็ปครับหนีตัวประกบครับเขาพยายามยิงด้วยข้างเท้าด้านนอกนะครับแต่ว่าไม่เข้ากรอบ
โดซัดเต็มคอรอเต็มแข้งบอล บอลออกไปนะฮะ
ก็ถือเป็นทักษะที่ไม่ง่ายเลย
นี่ถ้าเกิดเข้านี่กลายเป็นลูกไซก้อยที่
ชิปไปข้างหน้านะครับเพื่อที่จะหาเป้าหมาย
โคตรโหดนะฮะ ตอนนี้
และเขาก็สไลด์ครับ
เสียบแล้วนะฮะ
เซสโก
โทนี่โครสนะเสียบไม่เสียบนะฮะ
คริสเตียโนโรนัลโด
คริสเตียโนโรนัลโดออกมาอย่างนี้
เขาน่าจะหลุดเดี่ยวไปเจอกับผู้รักษาประตูแล้วครับ
ก็เสร็จสิครับ คริสเตียโนโรนัลโดล็อกหลบหลังหักไปหนึ่งแล้วก็ชิป
มีไม่สามารถจัดการกับจังหวะอันตรายได้เลยครับ
ไม่ชิปก็ชิปไม่ข้ามหัวนะฮะ ตอนนี้คาริมเบนเซม่าอยู่ในจังอยู่ในตำแหน่งที่พยายามได้บอลนะแล้วก็ฮาเมสโรดริเกสพยายามวิ่งไปเบียดนะฮะ ฮาเมสโรดริเกสส่งให้คาริมเบนเซม่าคาริมเบนเซม่าชิปให้โดโดบอกกูขอยิงจากตรงนี้แล้วกัน
เบนเซม่า คริสเตียโนโรนัลโด นี่เป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยนะครับมาแต่ว่าเขาพลาดโอกาสไปนะครับแต่ว่าทีมของเขายังนำอยู่หนึ่งครับ
ตอนนี้นะครับการ์เรตเบลได้ยินอยู่ข้างหน้าคนเดียวแล้วก็มาเชลาโนพยายามแย่งบอลกับกองหน้า
มาถึงลูกที่สองเกมนี้ไม่กดดันนะครับ
อิสโก้ยาอิสโก้แย่งบอลได้นะฮะโดบอกขอบอลอิสโก้บอกกูขอยิงหน่อยได้ไหมแล้วก็
ดูครับจากระยะนั้นเห็นกันบ่อยครับยิงหลุดกรอบครับก็พยายามแล้วนะครับ
เจียว เอานะฮะ ก็เกือบไปแล้วนะฮะ
ซัดด้วยข้างเท้าครับคุณวิศักดิ์
ตอนนี้ฮาเมสยืนอยู่ข้างหน้าคนเดียวนะฮะแล้วก็
โหเหลือเชื่อนะครับ พลาดแบบนี้ได้ยังไง
เซอร์จิโอรามอสพยายามโหม่งออกไปแล้วก็โหม่งได้นะฮะแต่โดนกองกลาง เอสตันวิลล่าแย่งไปนะฮะจังหวะนี้อิสโก้ หักหลบมาหนึ่ง
โอ้โหเขาต้องยิงนะครับ เอนซอกเบีย
ไม่ได้จุดโทษแล้วฮะโอ้โหเมื่อกี้ โอ้ยมีตอกส้นด้วยนะมีตอกส้นด้วย
ชาลส์เอนซอกเบีย
คาริมเบนเซม่าบอกส่งให้รามอส
นั่นแหละครับบอลเสียไป
รามอสพยายามส่งอยู่แต่ส่งไม่ได้
ผ่านบอลแล้วโดนตัดได้นะครับ
ติดกองกลาง กองกลางส่งให้กองหน้า
ทำให้ผู้ตัดสินพูดว่าฟรีคิก
เซอร์จิโอรามอส ทำฟาวนะครับ
เอาละครับพวกเขาไม่เสียเวลาที่จะเตะลูกนิ่งจังหวะนี้ปะทะกันหนักนะครับแต่ว่ากองหลังได้บอล
ฟาวนะฮะ อ่าตอนนี้นะฮะอิสโก้
โดนเข้ามาผู้ตัดสินชี้ให้เป็นฟรีคิกตรงนี้ครับ
อิสโก้ชนเขาจน
เขาต้องตัดสินใจว่าจะเล่นทันทีครับฟรีคิกจังหวะนี้
ลงเปะมาละ เปเป้ปอประมุก
อิสโก
อิสโก้ส่งให้การ์เรตเบลการ์เรตเบลบอก
เบล
กูไปไม่ไหวจริงๆส่งไม่ได้ด้วย
เอนซอกเบีย
รามอสบอกเออกูส่งให้การ์เรตเบลการ์เรตเบลส่งให้โทนี่โค้ชโทนี่โค้ชวิ่งโทนี่โค้ชติดในตาที่ตูดวิ่งไปเหมือนเดิมนะฮะ
เซคิโอรามอส นิโคส เป็นเกมที่ยอดเยี่ยมมากครับและก็มีโอกาสที่จะตีเสมอได้ครับ
จังหวะนี้ ก็ชิปเบาๆ ไม่ข้ามนะฮะ
โอ้โหผ่านบอลจังหวะนี้โดนดักเอาไว้ได้ครับ
ลาเวนเสียบ
คาริมเบนเซม่า
ได้คาริมเบนเซม่าโดได้แล้วก็ฮาเมส
เจมส์
ฮาเมสต่ออย่างสวยงามแล้วก็
เล่นกันได้ดีครับไปยังพื้นที่ว่างครับ
ชิปข้ามหัวโกแบบสวยงามเย้
เขาได้ประตูอีกแล้วครับเป็นทีมที่เล่นเกมรุกบุกแหลกจริงๆ
สวยงามในรอบร้อยปีนะฮะ
พวกเขาเหนือชั้นกว่าคู่แข่งมาก นี่คือทีมที่เล่นได้น่าติดตามชม
ตรงไหนวะจริงๆนี่ข้ามคานมาแล้วนะแต่กูไม่ปัดเนี่ย ดูดิฮะ
นั่นแหละครับสองต่อศูนย์
มีโอกาสพลิกล็อกสูงนะฮะนาทีแค่เก้าสิบแล้วทดเวลาอีกสามนาทีนะการ์เรตเบล ก็แทกบอลได้แต่ว่าการ์เรตเบลล้มไปตอนนี้การ์เรตเบลก็แทกบอลอีกทีแล้วก็ส่งให้โดนะฮะ
แย่เท้าเข้าไปครับแต่ไม่สามารถจะครองบอลได้คริสเตียโนโรนัลโด
โดบอกกูซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งบอลพุ่งแรงทะแยงข้ามคานนะฮะ
ผู้ตัดสินปานวิดหมดเวลาจบเกมครับ
เกือบไปแล้วนะฮะ
ชนะในเกมเป็นเรื่องปกตินะครับแต่การชนะด้วยการไล่ต้อนคู่แข่งแบบนี้ถือว่าสุดยอดมาก
โอเคนะฮะก็
เกมออกมาแบบนี้ก็ต้องกังวลเลยครับเพราะพอคู่แข่งทำได้ก็เน้นเกมรับแน่นแบบนี้เจาะเข้าไปได้ยากมากครับ
ต่ออีกสักแมตช์แล้วกันนะฮะ
นี่เป็นเกมการถ่ายทอดสดที่สุดยอดและตื่นเต้นจริงๆนะครับ ผมแน่ใจนะครับว่าคุณวิศักดิ์ ทินกันก็คงจะเห็น
อืม ตอนนี้ frame rate เหลือสองนะฮะ เหลือหนึ่งนะ อีกสักแมตช์นะฮะ อีกสักแมตช์เดี๋ยว อีกสักแมตช์นี่ อุ้ย สองร้อย สองร้อยสาม win ละ เพิ่งเห็น คือผมชนะเยอะมากฮะ ชนะ ranking แค่สามเอง ที่เหลือชนะ bot หมดเลย เอ้ย ชนะผู้เล่นอีกสอง เอ้ย ชนะผู้เล่นแปด เอ้ย ชนะผู้เล่นยี่สิบสี่สิ เออ ไอ้แปดนั้นคือชนะอันนั้น นานโดตอกส้นแบบสวยงาม ถึงใจ โอเค เดี๋ยวไปเล่น เป็นรี จับคู่อย่างรวดเร็ว ดูซิได้ใคร โอ้ เจอกับเวลเก้า แต่ไม่แน่มันอาจจะเล่นโหดก็ได้ มันอาจจะเป็นเทพ True Money บวกสองยกทีมนะ เกือบยกทีมนะ เหลือดอกูลัสนะ เดี๋ยวเขาดูนะฮะ โอเคฮะ ก็ถือว่า ทีมอะไรวะ กด กดเลยครับ กดเลย กดเลย ผมรออยู่นะครับ กดเลย ยศ พี ซี นี่ได้มาจากไหนครับ ผมยังไม่รู้เลย พี ซี นี่คือชนะแรงหรือเปล่า ใครรู้ช่วยบอกผมที หรือเป็นเทพทู หรือใช้คีย์บอร์ดเล่นหลายรอบเกิน ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันฮะ ขอสิ่งนี้นะ โอเคฮะ ขอบคุณครับ พี่แกรอจังหวะนะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน
วันนี้ผมไม่ได้สมยาและคุณเวศักดิ์นินกัดเป็นผู้บรรยายในเกมนี้
พี่แกได้ พี่แกเป็นเจ้าบ้านนะฮะ
คุณเวศักดิ์ครับ มองแง่บวกใช่ไหมครับ
บ้านผมแต่พี่แกได้เปิดไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะฮะ
แน่นอนเลยครับ อยากให้เคียร์เริ่มเล่นกันแล้วนะครับใจรอแทบจะไม่ไหว
พี่แกส่งไปไหนฮะ
นั่นแหละครับ ทุ่มแน่นอน
ตอนนี้เนี่ยฮะ เซอร์จิโอ รามอสส่งให้โทนี่โคส โทนี่โคสส่งไปติดนะฮะ แล้วก็ส่งให้
โทนี่โครสผ่านบอลนั้นโดนตัดได้ มาติเยอร์บาบูเอนา ยูริชิคอฟ โอ้โหนี่แหละครับเกมแบบนี้ครับเข้าปะทะกันแต่สุดท้ายเป็นกองหลังครับ
มี มีแววนะมีแววอยู่
อเล็กซี่โยนอฟ มาติเยอร์บาบูเอนา ผู้ตัดสินมองเห็นการฟาวล์แล้วก็เป็นจังหวะ
โอ้โห
ตั้งเตะครับ
มาถึงพี่แกก็ทำฟาวล์เลยนะ ถ้าเกิดยิงระยะนี้เข้านี่ผมนับถือคุณพี่เลยนะฮะเนี่ย
เปเรล่า
ราเฟน มัชเคลนะฮะ ส่งให้
คาริมเบนเซม่าอัดกันหนักเหลือเกินครับแต่กองหลังชนะครับ
เบนเซม่านะเบนเซม่าแตะหลบมาหนึ่งจังหวะนะฮะ แล้วก็ส่งขึ้นบนนะฮะ อิสโก้ไม่ยอมรับบอลแต่ว่าราเวน
ตัดบอลได้ยอดเยี่ยมครับ
รับได้อยู่นะ โทนเปิดให้โทนี่โคส โทนี่โคส
เป็นความพยายามที่ดีครับยิงจากระยะไกลซุปเปอร์เซฟเลยนะครับ
โดซัดเต็มคอล่อเต็มแข้งบอลพุ่งแรงทะแยงเข้ามือโกไปแล้วนะฮะ จังหวะนี้นะฮะโทนี่โครส โทนี่โครสพยายามเบียดกับกองหน้า
เปลี่ยนการครองบอลแล้วครับตอนนี้
อยู่นะ
คริสเตียโนโรนัลโด
โดหลบไม่ได้ โก โดไปแล้วครับโด
โอ้ยเขาผ่านเกมรับกันไปได้ง่ายเหลือเกิน
โดล็อกหลบมันหนึ่ง
ได้บอลอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากตัดบอลเอาไว้ได้ การแข่งขันเพื่อแย่งแชมป์ในทัวร์นี้นั้นรุนแรงเหลือเกินนะครับและแฟนๆของเรอัลมาดริดก็ยอมไม่ได้ที่เห็นพวกเขาล้มเหลวครับ
โอ้โห เล่นท่าเยอะเกินนะ
ใช่แล้วครับ สถิติและความยิ่งใหญ่ทำให้ทีมต้องประสบความสำเร็จในทุกๆปี
ส่งไปไหนวะน่ะ
เขาเห็นแล้วนะครับว่าจังหวะผ่านนั้นไปไหนครับแล้วก็แย่งบอลได้ เควินคูลานยี่ เอาละครับโอกาสที่กองหลังกำลังจะแย่งบอลครับ แม่โดนเข้ามาเล่นงานแบบนี้ต้องมองว่าเสียบอลผู้ตัดสินให้เป็นลูกตั้งเตะของเรอัลมาดริด
พี่แกเลี้ยงออกทำไมฮะเนี่ย ยาวเลยครับจังหวะนี้
มาเซโล อิสโกทุกคนเทใจไปที่เรอัลมาดริดครับชนะ ช้ามากครับเรอัลมาดริดจังหวะการเล่นของพวกเขาคริสเตียโนโรนัลโดบล็อกได้สุดยอดครับเดนิซอฟ การ์เรตเบล โอ้ยหลุดกรอบออกไปครับเสียของเลยครับ
แทนที่จะเลี้ยงไปหน่อยนะฮะผมก็ ลืมอ่านเกมไป
เจมส์ โอ้โหจังหวะนี้มีลุ้นแล้วครับ ก็ใช้เท้าป้องกันนะครับจังหวะนี้โดนยิงเข้ามานะครับ
โอ้ย
ผมชอบที่จะดูความกล้าของผู้รักษาประตูนะครับ ที่พุ่งเข้าหาเท้านักเตะ
จากทีมหนึ่งไปอีกทีมหนึ่งนะครับนี่เป็นโอกาสโต้กลับนะครับแต่ว่ามีสัญญาณจากผู้ช่วยผู้ตัดสินครับ
ล้ำหน้าฮะล้ำหน้าเอ้ยไม่ล้ำด้วยนะโอ้ยล้ำล้ำล้ำ โอ้โห
ยกธงล้ำหน้า
เกือบไปแล้วนะเนี่ย
นั่นแหละครับ มันใกล้มากๆ เป็นโอกาสที่ใกล้เคียงที่ได้ประตูที่สุดแล้วครับ
ยูริชิคอฟ คูลานยี่
ลามอส
เขาต้องคิดเร็วๆนะครับตอนนี้
พี่แกว่าไงครับพี่แกว่าไง
อาเดียบาบูเอน่าและนี่ก็คือโอกาสเป็นประตูเข้ามุมประตูเลยนะครับ
โอ้โห เข้าไปแบบสวยงามนะโอ้ย เล่นท่านี้ได้อ้อน
ผู้รักษาประตูมีโอกาสครับ
โอ้โห ระดับ top class เลยนะครับ
ของคีย์บอร์ดผมไม่รู้กดไงนะแต่ของจอยผมกดเป็นนะ
กันไม่ได้แน่นอน
ประตูแรกครับ
เอาอือฟาวสิครับจังหวะนี้รออะไร
หนึ่งต่อศูนย์มาดูว่าเป็นฟรีคิกครับจังหวะนี้
ไกลเกินไปนะฮะ
ผ่านดีครับเขาขยับไปแล้วนะครับ
ลามอส
แต่ดูแล้วไม่น่าได้ครับ
ไปละชิบหายละ ไปเลยเบียดคู่แล้วอืม
เข้าปะทะได้ดีครับแต่บอลหลุดไปอีกแล้ว
วันเดียว
บุตเนอร์ เขาแย่งบอลได้
คิดยังไงกับคนที่บอกว่า
ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดครึ่งแรกแล้วนะครับ
ตอนนี้เรอัลมาดริดมัน
นะครับ วิจารณ์เกมนี้ในครึ่งแรกนะครับ
มันจะเป็นปลาเล็กกินปลาใหญ่แล้วนะ
ทำไมถึงตามหลังได้นะครับเราน่าจะเห็นจากเกมในครึ่งแรกใช่ไหมครับ
อืม
เพราะกองหลังเล่นไม่ดีนะครับ
ผมว่ายังน้อยไปนะครับ พวกเขาเล่นได้แย่มากๆต่างหาก
เจมส์คริสเตียโนโรนัลโด ยูริชิคอฟ เข้ามาแล้วนะครับผู้เล่นเคลื่อนที่ได้ดีมีความคิดดีครับจังหวะนี้กองหลังไล่ตามมาแล้วนะครับ พยายามเยี่ยมเยี่ยมมากครับจังหวะเซฟ
เอาเขาเวียงไปไหนนั่นนะ
การบอลนี่ดูจะน้ำหนักไม่ดีครับพวกเขาน่าจะทำได้ดีกว่านี้ครับถ้าหวังที่จะชนะเกม
เหมือนเขาจะพยายามทำประตูให้ หนีผมนะฮะ
อิสโก เจมส์ เดนิซอฟ
และเหมือนเขาจะเข้าแผนผมด้วยนะฮะ
อเล็กซี่โยนอฟ
ฟาวอยู่เอ้ยไม่ฟาว
อิสโก
เมื่อกี้เกือบปล่อยมือออกจากจอยละ
เจมส์ คริสเตียโนโรนัลโด
อุ้ย
จังหวะยิงนั้นติดบล็อกครับเป็นการบล็อกที่ดีจริงๆครับ มาเตเยอร์บาเวน่า เควินคูลานยี ฮูโวการอเล็กซี่โยนอฟ บอลขึ้นกลับไปที่เท้าของเขาเร็วมากครับ โอ้โหดักเอาไว้ได้ก่อนครับทันเวลาพอดี หลุดเส้นออกไปแล้วนะครับไม่ควรจะทำแบบนั้นนะครับเรอัลมาดริดได้ลูกทุ่ม
มันเขาจะพยายาม <laughs> ผมก็เหมือนกันแหล้วฮะ
ใกล้เส้นด้านข้างครับเป็นลูกทุ่มครับอเล็กซี่โยนอฟ ทูโวการ
ผมจะแพ้เวลหกหรือครับเนี่ย
เขาแย่งบอลได้
ไม่จริงนะ
ง่ายเกินไปครับสำหรับคู่แข่งครับอ่านเกมได้แต่วันนี้น่าจะได้เตะมุม
เฮ้ย ได้อยู่ดังนี้ได้อยู่
ยังเล่นต่อได้นะครับ จากจังหวะเตะมุมครับ
กูบวกสี่ไม่ได้ช่วยเฮียอะไรเลย
เบล
แก เรดเบลเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดูเหมือนว่ากองหลังพยายามที่จะเล่นบอลแต่ว่าไม่ได้ครับ
เฮียเมดอะไรวะน่ะ
เจมส์ล้ำหน้านะครับมี
ล้ำหน้า โอ้ลีชีต
มาครับจะช้าไปหน่อยครับแต่ก็ล้ำหน้าครับ
อือหือนิดเดียวเอง
ไม่ง่ายเลยนะครับจังหวะยกล้ำหน้า
ตอนแรกผมตั้งใจจะส่งให้แกเรตเบลนะแต่มาดูภาพรีเพลย์นี่แกเรตเบลโดนปิดเต็มเลย
เขาแย่งบอลได้ไม่เป่าแล้วก็ได้ฟรีคิกครับ
อี ฟาวนะฮะจังหวะนี้ก็เหมือนจะเสร็จผมแล้วนะฮะ ยิงนะฮะจังหวะนี้
ก็เป็นความพยายามที่ดีครับ
อุ้ย
แต่ว่าไม่ยากสำหรับผู้รักษาประตูครับ คูลานยี่ เยี่ยมมากครับการเข้าบอลเซคิโอลามอส เบล โอ้ตัดสินใจเข้าปะทะได้ดีครับแล้วได้บอลครับ
อาร์ต เฮ้ยแกเรตเบลโอ้โหจะล้มอยู่ทำไมเราทำไมไม่รีบลุกขึ้นมา
ยูริชิคอฟ พวกเรามีเวลาอีกเจ็ดนาทีนะครับ เควินคูลานยี่ วาราน ห้านาทีสุดท้ายแล้วนะครับ พวกเขายังนำหนึ่งลูก
ทีมซี
เจมส์
เอ หนึ่ง สลอเตอร์นะครับจังหวะนี้
คริสเตียโนโรนัลโด
จังหวะนี้พยายามเบียดอยู่นะ แต่เบียดไม่ได้นะ เฮ้ยชิบหายแล้วนะจังหวะนี้
เอวาบูเอน่า
เปเป้เสียบนะ
เอาละครับจะต้องเป็นลูกนิ่งครับ
นั่นแหละ อืม ไม่ได้ไปด้วยเยี่ยม
ไม่มีการเป่าโทษเกิดขึ้นนะครับ เขาแค่เตือนผู้เล่นเฉยๆ
โอ้โห ผมอยากบอกว่าแปลกใจเหมือนกัน
เขายิงแล้วนะ
ก็ไม่จำเป็นนะครับสำหรับสถานการณ์แบบนี้นะครับ
ไปไหนฮะ
ไม่ว่าพวกเขาจะยิงได้หรือไม่ได้ก็ตามครับ
โอ้ทิ้งโอกาสทองไปซะแล้ว
ผมแพ้เขาแน่เลยฮะ
ผมสงสัยว่าเขาจะเน้นหรือว่าตั้งใจมากเกินไปหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีหวังอยู่เฮ้ย ไม่มีแล้วฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผ่านบอลโดนตัดง่ายเหลือเกิน
หาย
ผู้ตัดสินปานุวิทหมดเวลาแล้วก็จบที่ หนึ่งศูนย์
แพ้เลยฮะโอ้
เขาบีบให้คู่แข่งเล่นยากมากแล้วก็จัดการยิงประตูได้
ผมคิดว่าการป้องกันของพวกเขาดีมากคุณอดิศร
ทีมผม ใครจะหาว่ากากก็แล้วแต่นะผมไม่ผมไม่สนหรอกฮะ
ไม่เสียแล้วลุ้นประตูหนึ่ง
ผมไม่อ่านคอมเมนต์อยู่แล้วฮะ
นี่เป็นเกมการถ่ายทอดสดที่สุดยอดและตื่นเต้นจริงๆนะครับ
แต่ถ้าเกิดมีประเด็นดราม่าอะไรนี่ผมขอ
ผมแน่ใจนะครับว่าคุณไพศาลจำกัดก็คงจะเห็นด้วย
ลบนะฮะ
ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่าน
ผมยังอ่อนเป็ดอยู่นะฮะ ตอนเนี้ย อนาคตไม่แน่นะฮะ ยังไม่รับก่อนนะครับ วี ไอ พี รอช่วงปิดเทอมนะฮะ ค่อยรับ วี ไอ พี ก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็กดไลค์ ใครชอบมากๆกด Subscribe นะครับ สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับแง่